เรียนท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ในนามของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรม Stock Valuation for IR นะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร 1 วันค่ะ สำหรับการ อบรมในวันนี้นะคะ เป็นหลักสูตรที่ทางตลาดหลักทรัพย์จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อช่วยพัฒนาบุคลากรทางด้านนักลงทุนสัมพันธ์ให้กับบริษัทจดทะเบียนค่ะ โดยเนื้อหาของหลักสูตรในวันนี้นะคะ เราจะเน้นถึงเรื่องของการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์นะคะ และการจัดเตรียมข้อมูลที่สำคัญที่นักลงทุนสัมพันธ์ควรจะจัดเตรียมให้กับ นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์นะคะ เพื่อให้นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์เนี่ยสามารถนำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ได้ค่ะ ในช่วงแรกของวันนี้นะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคุณสินีนาแจ่มศรีผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธรรมาภิบาลเพื่อตลาดทุน ให้เกียรติกล่าวต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมอบรมวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็ในนามของตลาดทรัพย์นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะตอนเช้าวันนี้ต้องขยันแต่เช้านะคะแล้วก็มาอบรมกับเราหลายท่านอาจจะเคย attend หลักสูตรอื่นๆที่ตลาดทรัพย์จัดแล้วนะคะต้องเรียนว่าเป็นคนที่มีความขยันนะคะแล้วก็มีความตื่นตัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆส่วนหนึ่งก็คือเรามองเห็นว่าหลักสูตร valuation เนี่ยค่ะมันเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับนักลงทุนสัมพันธ์นะคะหลายครั้งคุยกับนักวิเคราะห์แล้วทำไมเราคิดไม่เหมือนเขาทำไมเขามีบางประเด็น เวลาประเมินราคาหุ้นออกมาทำไมไม่เหมือนที่เราคิดนะคะเพราะนั้นจริงๆหลักสูตรนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการทำความเข้าใจกับนักวิเคราะห์ว่าวิธีคิดหลักคิดในการประเมินหุ้นเนี่ยค่ะเขาคิดยังไง ส่วนหนึ่งหลักสูตรหนึ่งวันนะคะคงไม่สามารถทำให้ท่านเป็นเหมือนนักวิเคราะห์ได้ 100% นะคะ ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ท่านมีความเข้าใจ วิธีคิดแล้วก็ทำให้เราสื่อสารในสิ่งที่นักวิเคราะห์ต้องการหลายครั้งนักวิเคราะห์ไม่มีข้อมูลนะคะว่าจะเอาข้อมูลจากบริษัทได้อย่างไรข้อมูลหลายเรื่องไม่ได้เป็นที่ปรากฏนะคะสอบถามไปก็ไม่ทราบว่าจะเอาตัวเลขมาประมาณการได้อย่างไรเพราะนั้นบางครั้ง expectation ข้อมูลที่นักวิเคราะห์เอาไปใช้อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ข้อเท็จจริงที่ท่านมี อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะการบอก key driver สำคัญในการประมาณการเพราะนั้นหลักสูตรวันนี้ก็คาดหวังว่าเราอยากจะช่วยให้งานนักลงทุนสัมพันธ์ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็สื่อสารให้กับนักวิเคราะห์ได้เป็นที่เข้าใจนะคะหลายๆท่านในที่นี้เข้าใจว่า คงมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญเป็นนักวิเคราะห์หลายท่านมีอยู่แล้วนะคะเรียนว่าหลายท่านก็อยากจะมา refresh นะคะอยากจะมาดูว่า เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการอะไรบ้างนะคะแล้วก็เขาคิดยังไง ส่วนหนึ่งเราได้รับความรู้นะคะจากอาจารย์ดร.เกษราดร.พรอนงค์นะคะซึ่งท่านเป็นผู้ วิทยากรให้กับทาง TSI เรามีหลักสูตรสำหรับนักวิเคราะห์นะคะให้ความรู้โดยเฉพาะแต่ว่าเชิงลึกก็จะมีอบรมหลายวันหน่อยอาจารย์จะเป็นวิทยากรประจำให้กับทาง TSI นะคะแล้วได้รับเกียรตินะคะอาจารย์กรุณามาช่วยบรรยายในที่นี้แล้วก็เรียนอาจารย์ว่า IR นะคะคงเป็นมุมมองของ IR นะคะแล้วหวังว่าคงได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะขอให้สนุกค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของการบรรยายค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินการลงทุนนะคะ โดยปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ประจำอยู่ภาควิชาการธนาคารและการเงินคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญทุกท่านพบกับรองศาสตราจารย์ดร.พรอนงค์ บุษราตระกูลค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ฝ่ายนี้ปะคะ
ใช่
reload ไว้
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะก็นะคะก็ยินดีนะคะแล้วก็ตอนรับเนี่ยนะคะก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะว่า ตอนรับเนี่ยนะคะก็ เนื่องจากเป็นตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็เชิญมาแล้วก็มาจากการที่พวกจัดในเรื่องของเผยแพร่ความรู้ก็คือจาก TSI นะคะถ้าเป็นได้เนี่ยก็จะช่วยงานตัว TSI อยู่ก็คือเป็นเทรนเนอร์นะคะแต่ถามว่าในเรื่องของการที่บรรยายที่เกี่ยวกับในเรื่องของหุ้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยที่สอนอยู่ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเนี่ยก็จะสอนอยู่ในเรื่องของหุ้นนะคะสอนในเรื่องของ investment ในนี้ก็มีลูกศิษย์อยู่นะคะแล้วก็ ยังสอนที่คณะเนี่ยเขาไม่ค่อย rotate นะคะสอนเรื่องหุ้นยังก็สอนมาน่าจะสอนมาเกิน น่าจะเข้าสู่ 20 ปีละนะคะถามว่านะคะถ้ารู้เรื่องหุ้นดีจริงๆนะคะโดยเฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ปราบเซียนอยู่พอสมควรนะคะถ้ารู้เรื่องหุ้นดีจริงๆ valuation หุ้นได้จริงๆนะคะแล้วได้ราคาที่มันจริงแท้แน่นอนนะคะในความหมายคือทำกำไรได้ก็คงไม่เป็นราชการนะคะมา 20 กว่าปีนะคะก็บอกว่านะคะก็สอนเรื่องหุ้นอยู่นะคะที่คณะนะคะสอนให้กับนิสิตโดยส่วนใหญ่ก็คือนิสิตปริญญาโทนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในการสอนหรือบรรยายในวงกว้างเนี่ยคนจะไม่ค่อยเจอดิฉันในเรื่องของหุ้นนะคะเพราะว่าดิฉันจำได้ว่านานละนะคะสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันก็บรรยายเรื่องหุ้นเนี่ยนะคะให้กับที่ตลาดหลักทรัพย์ตอนนั้นรู้สึกจะบรรยายที่ห้องสังเวียนนะคะแล้วคนที่เข้ามาฟังเนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนนะคะก็จะเป็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาใน เวลาอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นนักลงทุนที่เราเรียกว่านักลงทุนรายย่อยนะคะดิฉันก็บรรยายไปในเรื่องของหลักการวิธีการในการประเมินมูลค่านะคะวิธีประเมินจากปัจจัยที่เรียกว่าปัจจัยพื้นฐาน fundamental analysis นะคะงั้นจำได้เลยบรรยายไปก็เท่านั้นนะคะเบรกปั๊บทุกคนอยากอาจารย์ฟันธงมาเลยดีกว่าหุ้นตัวไหนนะคะ อาจารย์บอกมาเลยว่าหุ้นตัวไหนดี เอาเฉพาะช่วงนี้ด้วยนะคะ ในช่วงนั้นนะที่บรรยายนะคะงั้นก็ได้ข้อสรุปว่าเขาไม่สนใจ process นะคะ คือเขาไม่ได้สนใจ process แต่เขาสนใจ outcome นะคะ ว่าท้ายสุดแล้ว valuation ออกมาแล้วเนี่ยมันควรจะได้ออกมาว่าหุ้นตัวไหนดี หุ้นตัวไหนที่น่าที่จะเป็น top pick นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะนั้นก็เลยห่างหายนะคะ เนื่องจากว่าไอ้ตัว outcome เนี่ยมันพิสูจน์ยากมากนะคะ ถ้าเรียนไปพูดเรื่อง process แต่คนไม่สนใจเนี่ยเรียนก็เลยได้ข้อสรุปว่าเรียนเปลี่ยนตัวที่บรรยายในวงกว้างดีกว่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใน 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็จะมี product ที่เป็นเรื่องพวก derivatives นะคะ พวกอนุพันธ์งั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะบรรยายพวก product ในตลาดพวกอนุพันธ์มากกว่านะคะ พวก futures พวก option นะคะ ตั้งแต่ตัวแรกๆเลยก็คือตัว future บน Set 50 นะคะ ไปจนถึงนะคะตัว ที่ออกมานะคะ ก็เช่น stock future อย่างนี้เป็นต้น ที่เว้นห่างหายไปก็น่าจะเป็นพวกอนุพันธ์บนพวก commodity นะคะ พวกน้ำมันพวก FX อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เหล่านั้นนะคะก็เป็น พูดในแง่ของการว่ารับขึ้นมานะคะวันนี้นะคะแล้วก็ตกใจพอสมควรนะคะเห็นห้องใหญ่นะคะ คนจำนวนมาก แล้วก็มารับในเรื่องที่ถึงแม้เราสอนอยู่นะคะเราบรรยายอยู่แต่ถามว่าเราอินกับมันไหมนะคะก็บอกว่าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในวิชาชีพนะคะด้านหนึ่งของนี้เนี่ยก็จะบรรยายนะคะหรือว่าสอนคนที่เป็น financial analyst นะคะหรือเป็นพวกนักวิเคราะห์นะคะว่าเรียนเป็น CFA นะคะก็ยังไงก็นะคะหัวข้อในวันนี้ก็ตามที่ตัว TSI มอบหมายนะคะเราก็จะพูดในเรื่องของตัว stock valuation ในครึ่งแรกนะคะเราก็จะเน้นไปที่แนวทางในการประเมินมูลค่าของพวกหุ้นนะคะว่ามันมีแนวทางอย่างไงบ้างนะคะเสร็จแล้วหลังเบรกเราก็จะเจาะไปแนวทางแรกนะคะก็คือ discounted cash flow ก็คือในเรื่องของการคิดลดกระแสเงินสดนะคะเสร็จแล้วภาคบ่ายนะคะเราก็จะไปที่แนวทางที่2นะคะที่เรียกว่า peer group นะคะ valuation ก็คือในลักษณะของการที่ใช้ในเชิงของการเปรียบเทียบนะคะพวก PE PB เหล่านั้นนะคะเสร็จแล้วพอเบรกภาคบ่ายนะคะเราก็จะเป็นในส่วนของการเช่นนะคะตอบคำถามนะคะหรือในทางปฏิบัตินะข้อที่ควร concern นะคะในที่นี้เดนก็ได้นะคะไปดึงบทวิเคราะห์นะคะของหุ้นนะคะที่ เปิดเผยนะคะจากพวก โบรกต่างๆนะคะเดนไม่ได้ดึงมาในทุกหุ้นนะคะพยายามจะดึงมา1หุ้นที่มาจากหลายๆโบรกนะคะเพื่อจะมาดูบทวิเคราะห์ต่างๆว่าเวลาเขาทำงานนะคะเราได้ outcome ออกมาก็คือคำแนะนำให้นักลงทุนซื้อขายหรือถือไว้เนี่ยนะคะเขาเอาข้อมูลเหล่าไหนจากไหนมานะคะแล้วเขามา valuation ด้วย approach แบบไหนนะคะถึงจะได้ outcome เหล่านั้นมาเราก็จะมาดูนะคะ ลองศึกษานะคะจากในตัว บทวิเคราะห์เหล่านี้นะคะเพื่อจะ ท่านที่เป็นคนที่เตรียมความพร้อมทางด้านข้อมูลขององค์กรเนี่ยท่านจะได้เข้าใจว่าที่ท่านส่งผ่านข้อมูลไปให้เขานะคะหรือสิ่งที่เขาใช้เนี่ยมันมีความสอดคล้องนะคะหรือว่ามีประเด็นที่เราควรจะ concern อะไรบ้างนะคะถ้าท่านจะช่วยให้ตอนเบรก สุดท้ายนะคะมันดูตรงกับความคาดหวังของท่านก็ลอง จดคำถามมาเลยค่ะนะคะถ้าท่านจะลุกขึ้นยืนถามก็ได้นะคะหรือท่านจดประเด็นที่ท่านเจอมานะคะ ที่ท่านคิดว่านะคะ น่าจะมาถกเถียงกันนะคะหรือว่าลองฟังความเห็นจากเรียนว่าในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยนะคะเขาต้องการพวกนี้ไปทำไมยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นหรือท่านมีปัญหาอะไรบ้างนะคะในการที่ต้องสื่อสารกับพวกนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนนะคะที่ต้องการข้อมูลของกิจการของท่านอย่างนี้เป็นต้นนะคะงั้น จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าท่านมีคำถามอะไรที่รอถึงบ่ายไม่ได้เลยนะคะสงสัยแล้วท่านจะเรียนต่อไม่รู้เรื่องเรียนเชื่อว่าต่อให้ห้องใหญ่อย่างนี้นะคะเราก็น่าจะสามารถที่จะเบรกนะคะโดยการที่ท่านยกมือและถามได้เลยค่ะนะคะท่านอาจจะต้องตะโกนนิดนึงนะคะเพราะว่าท่านไม่มีไมโครโฟนเหมือนนี้นะคะแต่ว่า สามารถนะคะเวลคัมสำหรับทุก ข้อเสนอแนะนะคะหรือคำถามนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเมื่อกี้ตอนก่อนจะเริ่มนะคะทางผู้จัดได้เข้ามาว่าอาจารย์เท่าที่คุยอยู่เนี่ยนะคะ ความคาดหวังนี้จะหลากหลายมากบางคนอยากจะจบออกไปแล้วเนี่ยอยากจะ valuation ได้เลยนะคะอีกคนนึงก็อาจจะบอกว่ามาเนี่ยอยากจะไม่ได้ต้องการจะ valuation เพราะว่าไม่ได้มีพื้นทางการเงินบัญชีมาก่อนเลยนะคะเอาเป็นว่านะคะ one size cannot fit all นะคะก็คือสอนอย่างเดียวก็คงที่จะไม่สามารถจะตอบสนองได้ทุกท่านนะคะเอาเป็นว่าเรียนจะพยายามสุดความสามารถที่ถ้าท่านมีประเด็นเพิ่มเติมนะคะก็บอกมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นขออนุญาตเริ่มนะคะในเนื้อหาในส่วนแรกนะคะ งั้นหัวข้อในการบรรยายนะคะอันนี้จากที่ตัว TSI ให้มานะคะก็มีหัวข้อ 1 ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ไปถึงเบรก1นะคะหัวข้อ 2 ก็คือก่อนเที่ยงนะคะแล้วก็หัวข้อ3นะคะหัวข้อ 3 ก็คือเบรกแรกตอนบ่ายแล้วหัวข้อ4นะคะก็จะเบรกสุดท้ายก่อนที่เราจะเลิกกันรวมถึงรับคำถามจากท่านด้วยนะคะงั้นถ้าท่านเห็นว่าใน4หัวข้อนี้ยังมีประเด็นที่ท่านอยากรู้จากหัวข้อที่เขาจัดอบรมในวันนี้ก็จดมาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดียนยินดีที่จะสอดแทรกนะคะหรือเพิ่มเติมนะคะนี้เรามาเริ่มหัวข้อแรกนะคะก็คือหลักการและที่มาในการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์นะคะ พูด ตามภาษาทั่วไปก็คือเหมือนเรา intro ให้เข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะ valuation อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเรามีหลักการนะคะหรือเรามีข้อนะคะแนวปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะก่อนจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะไป พูดถึงหลักการที่เป็นเชิงวิชาการเดียนลอง ใช้ตัวอย่างง่ายๆ เวลาเดียนสอนหรือบรรยายให้กับนิสิตของเดียนก็แล้วกันนะคะ ว่าเวลาเรามองของอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะเราให้ค่ามันเหมือนกันไหมคะแต่เรามองของอย่างหนึ่งเหมือนท่านมองตัวโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ท่านมองมูลค่าของมัน ท่านว่าเหมือนกันไหมคะ ท่านเหมือนกันไหมคะท่านให้มูลค่าเหมือนกันไหมคะไม่น่าจะเหมือนถูกไหมคะ การที่เราให้ไม่เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะมาจากเช่น background เราต่างกันนะคะ ในที่นี้มีคนที่เป็นนักบัญชีไหมคะ นักบัญชีนะคะอย่างถ้ามองไปแล้วเนี่ยเดนสามารถจะระบุได้เลยนะคะว่าใครเป็นนักบัญชี ส่วนใหญ่จะใส่แว่นค่ะแล้วก็จะมองลอดแว่นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอาจารย์ซื้อมันมาราคาเท่าไหร่นะคะ นักบัญชีก็จะมองอะไรคะ historical cost ถูกไหมคะ ก็คือมูลค่าทางบัญชีของมัน มองลอดแว่นเสร็จอาจารย์ซื้อมันมาราคาเท่าไหร่คำถามที่สองนักบัญชีคืออาจารย์ใช้มันมาแล้วกี่ปีถูกไหมคะเพราะนักบัญชีก็จะหักค่าเสื่อมค่ะถูกไหมคะ เสร็จแล้วก็จะเหลือสุทธิก็คือมูลค่าทางบัญชีของสินทรัพย์ตัวนี้นะคะ ยกตัวอย่างว่าสมมุติถ้าเราซื้อมันมาสัก 6 ปีที่แล้วดูเก่าพอสมควรนะคะ 6 ปีที่แล้ว ก็แปลว่าหักค่าเสื่อม 5 ปีถูกไหมคะ อันเนี้ยจริงๆแล้วทางบัญชีก็คือเหลือราคาซากถูกไหมคะ ที่เขาเรียกว่า residual value หรือราคาซากนะคะ ราคาซากส่วนใหญ่เนี่ยราคาเล็กน้อยค่ะสมมติมันติดไว้อยู่นะคะเป็นราคาซากเช่น 1,000 บาทนะคะ ถามว่าให้ท่านจ่ายเงิน 1,000 เอาของที่มันยังใช้งานได้ นี่เดนยังไม่ได้สวิตช์ให้ดูนะคะว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า แต่ assume ว่ามันน่าจะใช้งานได้ ท่านเอาไหมคะ ท่านเอาไหมคะ บางคนพยักหน้า บางคนไม่รู้ไอ้เครื่องเนี้ยเอาไปทำอะไร ถูกไหมคะมันแล้วแต่อาชีพของท่านอีกนะคะ ทีนี้ถ้าท่านเป็นนักการตลาดค่ะนะคะ ในห้องนี้ก็คงมีคนที่rotate มานะคะ มาจากงานที่เป็นด้านของพวก business development นะคะ หรือเรื่องงานการตลาดนะคะเห็นว่าเดนก็สามารถจะระบุตัวได้นะคะ นักการตลาดก็จะแต่งตัวแบบหนึ่งนะคะ มีบุคลิกแบบหนึ่งนักการตลาดก็จะบอกว่าไงคะมูลค่าของโปรเจคเตอร์เครื่องนี้แหละอาจารย์ ง่ายมากเลย อาจารย์เปิดประมูลมาเลยนะห้องนี้นะคะ ใครให้ราคาสูงสุดถูกไหมคะ เพราะการตลาดก็เชื่อตลาด